อันนี้ว่าน นกคุ้ม ตัวผู้ มีดอกสีม่วงอ่อนสวยมาก เพิ่งเคยเห็น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นชมจันทร์ ลิ้นมังกร ดาบพระอินทร์ ใบอะโกนิมาแดงฉ่ำสวยจริงๆ สดชื่น ใบแสงเงินแสงทองค่ะ สวยจริงๆ ขอบแดงค่ะ ชอบสีสันของเขา ตัวนี้เก็บเงินเต็มบ้าน ตัวนี้หมื่นปีค่ะ นี่ก็เศรษฐีเรือนในนะคะ ถุงเงินถุงทองค่ะ ต้นนี้ กวักมรกต ใบแสงเงินแสงทอง ชื่อเพราะชื่อดีจริงๆนะคะ เหมาะที่จะปลูกไว้ ดูแล้วสดชื่น นี่ครีบปลาวาฬ เรานิยมปลูกเหมือนกันชอบมากที่บ้าน ต้นงาช้าง คุ้มกันคุณใส นี้ ลิ้นมังกรลายไทย มีดอกสวยงาม ต้นเขียวหมื่นปี อันนี้ต้นโคตรรวยค่ะ โคตรรวยจริงๆนะคะ สวยงามมาก ใบใหญ่อลังการ นี้ว่าน นกคุ้ม แต่จะมีอีกชื่อหนึ่ง น่าจะเป็น ไม่แน่ใจ ลวดลายสวยงามมากค่ะ อันนี้ เศรษฐีเงินหนา อโกนิมา อันนี้จะเป็นภาพที่ถ่ายที่บ้าน ค่ะ รวยไม่เลิก เลิกรวยไม่ได้ รวยเป็นสุข สวยมาก ตัวนี้ กวักมรกต ต้นเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นต้น วาด อ๋อ ลิ้นมังกรแคระตะกี้ อันนี้เศรษฐีเรือนในนะคะ เอ้ย เรือนนอกนะ ลิ้นมังกร มีทั้งดาบพระอินทร์แล้วก็ลายไทยนะคะ ปลูกรวมๆกันเพื่อฟอกอากาศดูดอากาศ ที่เป็นพิษ ช่วยพวกเรานะทำให้โลกสดใสขึ้น ชวนชมสวยงามเสมอ มีความอดทน มากๆนะ เป็น เตือนสติให้คน เวลาคนท้อแท้นี่เห็นชวนชมมีแรงเลยค่ะ